ขึ้นมาลำเลียงโอ้โหนี่นี่บอกแล้วว่าอย่ากระพริบตา
ฉายาของเขาอะไรนะ
แฟนคลับเป็นยังไงกองเชียร์หัวใจวายไปสามสี่คนแล้ววันนี้
น้องพี่ น้องพี่ น้องพี่แหวกครับเมื่อกี้แหวกเลยอ่ะ
บอกแล้ว
โอ้ไม่ได้ชมด้วยครับครับ
จะกินให้หัวมาก็ช่วยไม่ได้เพราะหลงคอวันนี้
มาแล้ว อ่า วันนี้
นะครับ
น้องพี่ที่แหวกครับเข้าไปจริงๆแม่สุดยอดเลย พวกเราเนี่ยใช้ได้นะ เล่นบอลดีไม่เล่นดีกว่า
ตอนนี้ทีมอะไรครับกำลังลงทะเบียนอยู่ทีมอะไรเอ่ย
ทีมทางด้านของคอฟฟี่ทูเดย์คอฟฟี่ทูเดย์ครับแล้วก็ยายบัวบีอยู่ไหนเอ่ยยายบัวบีขออนุญาตครับ
ครับ ตอนนี้
ยายบัวบี
ก็ลูกแต่งบนเข้ามา
มาแล้วเชิญด้านนี้ครับยายบัวบีครับ
ครับตอนนี้ก็อยู่ในสนามกำลังโอ้โหลูกนี้ ถือว่าส่งได้สวยมากครับ
นะเล่นกันนะไม่มีฟาวเลย
ครับถือว่าเล่นถือว่าเล่นน่ารักดีนะครับ
น่ารักมาก เชิญร่างกาย
ถือว่าเล่นอยู่ในกรอบกติกามารยาทนะครับ
เอาครับบอลคู่ มันดึงหลอกหนึ่งทีครับ
แม่ แม่ แม่
แต่ว่าจะอ้อนครับ
บอกแล้วว่าจะเลี้ยงหลบปรากฏว่าหลงตัวเอง
อ้อน อ้อนทีแต่ว่าผู้มาแล้วครับผู้ยกสวยมากเลย
เอาเลยพี่ยก
ครับ
เดี๋ยวคุณ ระวังระวังนะครับเนื่องจากเนี่ยลำเลียงลูกเข้าไปที่กลางสนามส่งอื้อหือลูกนี้ เป็นยังไง โอ้โหนี้
อ้อน
เอาละครับ โอ้โห ลูกนี้ถือว่าถือว่าสกัดได้สวยมากลูกนี้ออกข้างสนามไป ค่อยๆลำเลียงขึ้นมา ลำเลียงขึ้นมาออกข้างสนามไปโอ้โหลูกนี้ส่งได้สวยครับอื้อหือ ครับ เอาพอเลย ปรากฏว่าเข้าไปอย่างที่เรามองไม่เห็นเลยครับนี่แหละครับบอลบอลโต้น้อยของเราดิ